กรณีของอดีตพระกาโตะนะคะที่ตกเป็นข่าวแล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับสีกาเป็น clip เสียงออกมาอยู่บนรถค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อดีตพระกาโตะก็ตัดสินใจ ลาสิกขา สึกออกไปแล้วนะคะ แต่สึกออกไปเรื่องยังไม่จบค่ะ แต่ให้อัปเดตกันสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าล่าสุด รายการดัง ทางโทรทัศน์เนี่ยปรากฏว่า ตอนนี้เป็นทิศแล้วเนาะทิศกาโตะยอมรับแล้วนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์กับสีกาจริง ยอมรับกลางรายการดังเลยค่ะ ว่าไปเขือด กับผู้เสียหายตอนสี่ทุ่มจริง แล้วก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กันเพราะฝ่ายหญิงยั่วยวนนะคะ แล้วก็พลาดเผลอใจแล้วตัวเองอายุยังน้อยด้วย แล้วก็โดนบังคับขู่เอาเงินตลอด โอนให้ฝั่งของฝ่ายหญิงตลอด แต่ว่าทิดกาโตะบอกว่านี่ เป็นเงินส่วนตัว เพราะว่าตอนที่สึกเนี่ยสึกออกไปแล้วเนี่ยมีเงินติดตัว สี่พัน บาทเท่านั้น แล้วที่ออกมาพูดเพราะว่าสงสารพระผู้ใหญ่แล้วว่าแล้วก็วงการสงฆ์ก็เลยต้องพูดให้สังคมเข้าใจในอีกมุมหนึ่ง แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยทิดกาโตะบอกว่า มีความตั้งใจจะสึกอยู่แล้ว นี่ค่ะก็ยอมรับกลางรายการสดๆร้อนๆในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ส่วนรายละเอียดในมิติอื่นๆนะคะ เนื่องจาก เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมา หมอปลาค่ะหรือว่านายจีรพันธ์เนี่ยไปที่วัดสวนแก้วท่านผู้ชม เนี่ยเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาวันนี้เลยล่าสุดหมอปลานะคะไปที่วัดสวนแก้ว ไปทำอะไร ไปพบพระพยอมค่ะ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเพื่อที่จะไปขอคำชี้แนะในคดี อดีตพระกาโตะที่ตกเป็นข่าวนะคะ ซึ่งท่านพระพยอมเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยสื่อมวลชนไปที่วัดสวนแก้วเกือบทุกสำนักเลย แล้วท่านพระพยอมเนี่ยหลวงพ่อท่านบอกว่า เรื่องที่สีกาตองก็คือฝั่งของฝ่ายหญิงนะคะบอกว่ามีพระผู้ใหญ่สอนให้พูดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเขาป่วยเป็นโรคประสาทนั้น ถ้ามีพระผู้ใหญ่ไปแนะนำให้พูดจาบิดเบือนแบบนั้นจริงสอนให้คนโกหกอันนี้แสดงว่าตัวเองต้องมีความผิดด้วยและแอบปกปิดอะไรไว้ แค่การพูดโกหกก็ผิดศีลใน ห้าข้อแล้วการสอนให้คนโกหกไม่มีอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเลย นอกจากพวกเนื้องอกหรือสาวกเทียมเท่านั้น สถานการณ์ในตอนนี้เลยกลายเป็นว่าพระย้อยใช่ไหมคะพระย้อยที่ท่านไปฉายเดี่ยวในเรื่องนี้ก็สุ่มเสี่ยงทำผิดวินัยสงฆ์ไปเสียเองเดี๋ยวฟังเสียง ท่านพระพยอมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ
ผมก็ได้ประสานงานกับน้องมนต์กับน้องอาร์ม ถึงพฤติกรรมของพระกาโตะเนี่ยแต่ผมก็ถามน้องว่าทำไมวันนั้นถึงสัมภาษณ์กับสื่อว่า น้องป่วยน้องกุเรื่องขึ้นมาน้องอ้างว่ามีพระผู้ใหญ่สั่งให้พูดแบบนี้
ฮะ
นี่หลวงพ่อถ้ามีพระผู้ใหญ่สั่งแบบนี้แล้วพระรูปนั้นน่ะ มีความผิดไหมครับหลวงพ่อ
โอ้ยไปแนะทางออกที่มันผิดธรรมวินัยพระก็ต้องนะพูดจริงทำจริง ให้หนีความจริงหลบความจริงกลบความจริง เป็นพระผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก
แต่วันนี้เขาเป็นพระผู้ใหญ่หลวงพ่อลองลองฝากถึงพระผู้ใหญ่รูปนั้นหน่อยหลวงพ่อเพราะผมมองว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าที่จะไปสู้รบปรบมือกับพระที่มีตำแหน่งใหญ่ๆนอกจากหลวงพ่อตัวนี้ครับ
อาตมาไม่ได้อยู่สายบู๊สายปกครองอยู่สายพัฒนาเผยแพร่สงเคราะห์ เอางี้นะ ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ อย่าว่าแต่เป็นพระเลยหลักธรรมที่ควรมีที่สุดคือข้อสัจจะ คนเราเนี่ยไร้สัจจะไม่มีสัจจะโกหกได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเริ่มโกหกได้จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นอีกเป็นไม่มียิ่งไปแนะให้เขาโกหก อันนี้แสดงว่า ต้องแอบทำอะไรไม่ดีเอาไว้อีกเยอะเพราะฉะนั้น
แล้วพระ แล้วเขาบอกแล้วพระผู้ใหญ่สอนให้ให้พระกาโตะพูดปดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการแก้หาทางออกที่แบบว่าอย่างเงี้ยโกหกไหมคะ
มันก็ผิดอยู่แล้วตรงที่ว่าศีลข้อห้าในห้าข้อก็มีอยู่ข้อหนึ่งพูดปด แล้วนี่ไปสอนให้คนอื่นพูดปด ขออภัย ไม่มีพระในธรรมวินัยของพุทธเจ้า นอกจากเป็นพวก เนื้องอก พวก สาวกเทียม ถ้าสาวกแท้ก็ไม่สอนให้โกหกก็ต้องสอนให้พูดจริงทำจริง เพราะว่าตอนนี้ มันไปอยู่ตรงที่ว่า ทองย้อยเนี่ย ลำบากเลยตอนนี้ต้องหนีหัวซุกหัวซุน ธรรมดาแล้วหลวงปู่มั่นท่านบอกว่า แฉเรื่องจริงเนี่ยนะ ตัดฐานต้องให้ชัดเจนต้องอะไรถ้ามัดเข้าไปอยู่ก็กระเด้งเข้าตัว ถ้าทองย้อยทำเป็นทีมซะหน่อยสมัยเราทำยันตระ ตรงนั้นยังไม่ทันยังไม่อด
ท่านครับท่านครับหลวงพ่อครับ
ทันนะ เราจะมีทีม
ลองเดี๋ยว
เราจะมีทีมข่าวสดอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกทำกันสตาฟเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้อาจารย์เจิมศักดิ์อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลตามไปต่างประเทศ โอ้ยงานนั้นนะถ้าไม่ได้อาจารย์สมเกียรติไม่ได้ก็นะ ยันตะยังลอยนวลอยู่
อ่าพระอาจารย์ครับพระทองย้อยเนี่ยจะจะโดนสึกไหมครับเพราะว่าไปกล่าวหาพระให้ร้าย
ที่จริงใช่ แต่แต่ว่าอาบัตินะไม่ถึงขั้นขาดจากความเป็นพระแต่ต้องไปอยู่กรรมเขาเรียกสังฆาทิเศษ พระภิกษุกล่าวภิกษุว่าเป็น เพราะนั้นหลวงปู่มั่นเนี่ยเคยบอกว่า ถ้าไม่แน่ไม่ชัดหรือหน้าที่ไม่มี มันต้องเป็นองค์กรสอบสวน มีองค์กรสอบสวน ก็ดีฝากไว้ด้วย
ไม่หลวงพ่อ
เผื่อเผื่อเผื่อต่อไปมันยังมี
สาธุค่ะหลวงพ่อเป็นเสียงของ หลวงพ่อที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็วันนี้รายการของเราเนี่ยเราได้กราบนมัสการนะคะหลวงพ่อเดี๋ยวท่านจะมาให้สัมภาษณ์ในรายการสดๆกับเราด้วยนะคะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไปที่ทางวัดนะคะแต่ทีนี้อย่างที่ที่บอกกันไปนะคะที่เอื้อยแจ้งกันไปว่าหมอปลาเนี่ยเดินทางไปที่วัดสวนแก้วช่วงเช้าฝั่งของหมอปลาเองเนี่ยก็บอกว่าเรื่องคดีเนี้ยเรื่องคดีระหว่างผู้เสียหายกับอดีตพระกาโตะนั้นตัวเองแล้วก็ทีมงานก็ได้รับข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อสี่เมษายนแล้วนะคะ แล้วหมอปลาบอกว่าน้องตองเนี่ยเป็นคนนำหลักฐานส่ง clip เสียงมาให้กับตัวเองตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ยืนยันว่าตัวน้องเนี่ยไปมีสัมพันธ์ กับอดีตพระรูปนี้ในรถจริงแต่ว่าเนื่องจากหลักฐานในตอนนั้นเห็นว่ายังไม่แน่นหนา ส่วนสาเหตุที่หมอปลายังไม่เปิดเผยเรื่องนี้ก่อนพระย้อยนั้นเป็นเพราะว่าตัวเองทำงานกันเป็นทีมและเห็นว่าพยานหลักฐานที่น้องตองให้มาเป็น clip เสียงยังไม่เพียงพอที่จะผูกมัด เนื่องจากพระรูปนี้มีพระผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่อีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หมอปลาบอกนะคะว่าลักษณะเหมือนมีพระผู้ใหญ่ที่หนุนหลังอยู่ หมอปลาบอกว่าสังเกตได้ว่าวันที่เกิดเรื่องเป็นข่าวพระรูปนี้ยังเดินทางมาหาพระผู้ใหญ่ที่กรุงเทพอยู่เลยแต่ยังไม่เปิดเผยนะคะว่าเป็นพระผู้ใหญ่รูปไหน ยังมีการถ่ายภาพกับพระผู้ใหญ่ไปลงโพสต์ใน Facebook อีกด้วยตัวเองก็เลยต้องการรอให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนนะคะหมอปลาบอกด้วยนะคะว่าที่ตัวเองแปลกใจและสงสัยสังคมในตอนนี้ก็คือทำไมคนที่กล้าออกมาเปิดเผยความจริง อย่างฝั่งของน้องตองเรื่องนี้กลับเป็นฝ่ายที่โดนด่าแล้วมีทัวร์ไปลงคนทำผิดกลับมีคนไปให้กำลังใจช่วยเชียร์ หมอปลาบอกว่าอยากให้สังคมไปเข้าใจน้องตองใหม่ด้วยว่าการที่น้องยอมออกมาพูดความจริงมาเปิดเผยความจริงยอมเอาตัวเองเข้าแลกตกเป็นตราบาปไปทั้งชีวิตเพื่อไม่ต้องการให้พระรูปนี้ไปทำแบบนี้กับใครอีกกลับถูกด่าถูกต่อว่าแบบนี้ต่อไปใครจะกล้าออกมาเปิดเผยความจริงเอาไปฟังเสียงหมอปลาช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ
แต่เคสอะไปเปิดเผยข้าราชการไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกตำรวจเนี่ยพอเปิดเผยปั๊บกลับโดนคณะกรรมการตรวจสอบเฮ้ยมันคืออะไรวะคนที่พูดความจริงแต่กลับ ให้กลายเป็นคนผิดก็เหมือนไอ้ตองเนี่ย ตอนนี้คนก็ไปขุดผมก็อยากจะบอกว่าน้องถ้าไม่ได้ไอ้ตองเนี่ยผมเชื่อว่ากาโตะก็ยังลอยนวล และน้องก็คือสารภาพว่าน้องผิดน้องก็ยอมรับว่าผิด และน้อง ผมก็ถามนะว่าแล้วรู้ไหมถ้าเรามาเปิดไปเนี้ยสังคมก็จะประนามเราน้องยินยอมให้ประนามแต่ไม่ได้ประนามแบบนี้ เข้าใจไหมฮะเพราะน้องต้องทำมาหากิน แล้วผมถามว่าถ้าน้องไม่พูดทุกวันนี้เราก็ยังไปไปไหว้หมากาโตะอยู่ได้ซึ่งผมว่ามันมันไม่ใช่ ใช้หลักคำสั่งสอนดูดีแต่ตัวเองทำอัปรีเนี่ย คนก็ยังเชื่ออีกเยอะแล้วคนก็จะ หลงและต่อไปผมเชื่อว่าไม่เกินสามปีพระรูปนี้ ต้องมีพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไรล่ะครับผลประโยชน์ที่มันจะตามมาไงครับทีนี้เราเล่นเขาได้ไหม ทุกคนก็รู้สื่อก็เล่นลำบาก คือเขาบอกว่ามันคือตราบาปเขาเขาใช้ตราบาปเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนสุดท้าย เพราะน้องเนี่ยมีอะไรกับกาโตะสองครั้ง ระยะห่างก็คือหนึ่งเดือนครั้งแรกคือประมาณต้นเดือนกุมภา และอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนมีนาซึ่งครั้งที่ น้องไปครั้งแรกนักข่าวก็ถามว่าเรารู้ไหมต้องเสียตัวน้องไม่รู้ คือเอาง่ายๆนะน้องป่วยมาสิบเอ็ดปี สิ่งที่น้องโดนตรงนี้เพราะอะไร เพราะน้องหวังว่าการไปหาพระดัง พระที่มีคำคมดีจะทำให้ชีวิตน้องดีขึ้น น้องก็ปรึกษาเรื่องแค่นี้น้องไม่คิดว่าเฮ้ยจะต้องมาเป็นเมียพระน้องไม่ได้คิดแบบนั้น แต่วันนี้ก็บอกแล้วว่า พระพวกนี้พยายามเอาคนที่ป่วยทางจิตหาที่พึ่งเนี่ยมาเป็นที่ระบายอารมณ์ทางเพศและไม่ใช่แค่กาโตะตัวเดียวต้องเรียกเป็นตัว ไม่ใช่กาโตะตัวเดียวมีอีกหลายตัวที่เราจะไปกราบมันอยู่ นะที่เราจะไปกราบมันอยู่แต่ตอนนี้ข้อมูลเราก็มี แต่มันยังไม่ลึกพอขนาดนั้น
นี่ค่ะหมอปลาเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่วัดสวนแก้วนะคะแล้วก็ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาหมอปลาเองเนี่ยก็ไปออกรายการดัง พร้อมกับฝั่งของน้องตองด้วย ทีนี้เนี่ยมาที่พระย้อยกันหน่อยค่ะ ปรากฏว่ามีรายงานก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าพระย้อยเนี่ยคนที่ เป็นพระที่นำ clip มาเผยแพร่แล้วก็ให้ข้อมูลนี่ พระย้อยเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะคะ ร้องไห้เรื่องนี้ คือก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าพระย้อยเนี่ยได้หายตัวไปเพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะนะคะ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย พอไปดูในเพจ Facebook สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชขอบคุณเพจนี้ด้วยนะคะ พระย้อยออกมาแถลงการผ่านเพจนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าอาตมาตั้งใจปกป้องศาสนา แค่พระรูปเดียวไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นหากพระนักเทศน์กระทำผิดจริงก็ต้องปาราชิกก็ขอให้สึกจากความเป็นพระเสียเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูปและสื่อมวลชนที่ให้ความร่วมมือในการให้ความกระจ่าง ในเมื่อพระนักเทศน์ที่ต้องสงสัยได้สึกจากพระไปเรียบร้อยแล้วเรื่องทั้งหมดในทางพระธรรมวินัยถือว่าจบสิ้น อาตมาขอยุติการติดตามและการให้ข้อมูลในกรณีนี้แต่เพียงเท่านี้และขอขอบพระคุณคณะสงฆ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสื่อมวลชนที่ช่วยกันกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบจนพระนักเทศน์ตัดสินใจสึกจากพระไปแล้วเอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากพระย้อยกันหน่อยค่ะ
อาตมาพระธวัชพลจักรวโรพระท่านร้อยขอแถลงการที่ว่าเป็นข่าวของพระรูปหนึ่งกับโยมสันติกาท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นข่าวแล้วได้มีการ สื่อออกไปในการเพื่อกระจ่างในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ ในการตรวจสอบความเท็จจริงนะครับว่าเรื่องมาเป็นมายังไงในการ clip เสียงแล้วก็เลขบัญชีตามที่อาตมาได้ ให้ข้อมูลไปนะฮะ อาตมาตั้งใจปกป้องพระศาสนาแค่พระรูปเดียว นะฮะไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ก็ตั้งใจที่ว่าถ้าว่าถ้าทำผิดจริงขอให้ลาสิกขาออกไปเพื่อจะได้รับปกป้องพระศาสนานะครับแล้วก็ขอบคุณพระคณะสงฆ์ทุกรูปและสื่อมวลชนที่ให้ความร่วมมือได้กระจ่างข่าวทุกอย่างในเป็น clip ไม่ว่าทั้ง clip หรือว่าเป็น เสียงแล้วก็เช็ดแล้วการ บัญชีการโอนเงินทั้งสิ้นให้การตรวจสอบเพื่อความกระจ่างของญาติโยมทุกคนที่ติดตามและอาตมาขอขอบคุณทุกๆท่านและสื่อมวลชนนะฮะที่ให้ความ ร่วมมือนะฮะที่อาตมาได้มาให้ข้อมูลในความเป็นจริงแล้วก็ขอให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเพื่อกระจ่างอีกสืบต่อไปและขอขอบคุณขอเจริญพร
ใน ในส่วนของอาอาจารย์ที่มีความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้สึกแล้ว วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับรู้สึกที่ว่าโยมท่านพระรูปนั้นได้ลาสิกขาเพื่อที่จะไม่ได้การทำลายพระศาสนาต่อไปนะฮะ
แล้วในส่วนของท่านนี้ เอ่อจะมีการตรวจสอบในกรณีอย่างนี้ต่อไปหรือไม่
ขอให้เป็นเกี่ยวกับคณะสงฆ์ได้ตั้งกรรมการสอบสวนในความข้อเท็จจริงในการกระจ่างตรงนี้ครับ
ไม่ในกรณีอื่นๆต่อไปถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาอีก
ครับ ก็จะต่อสู้เพื่อปกป้องพระศาสนาครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันต่อเลยช่วงเที่ยงที่ผ่านมาจากรายการดังนะคะมีทั้งหมอปลาเองพอไปวัดสวนแก้วหมอปลาเองเนี่ยก็ไปออกรายการดังพร้อมกับฝั่งของฝ่ายหญิงผู้เสียหายนะคะก็คือคุณตองค่ะเป็นสาวที่ปรากฏใน clip เสียงแล้วก็พระย้อยนะคะ ทีนี้ในบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ทีมงานเราติดตามรายการกันอยู่เนี่ย ฝั่งของคุณตองเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยจุด ที่ออกว่าเอ๊ะทำไมเขาจะต้องออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ เขาก็ระบุนะคะว่าเขามีความขัดแย้งในในใจของเขาระหว่างถูกกับผิด คือเขาติดในใจตลอดเวลาเลยเพราะว่าเขาปรึกษาใครไม่ได้ แต่พอเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าผิดพลาดไปก็จะไม่เสียใจรู้ว่าผิดแต่แรกแต่อยากทำให้มันถูกต้องรู้ว่าถูกด่าเยอะว่าเป็นผู้หญิงแต่ไปมีอะไรกับพระแต่ไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นๆต้องตกเป็นเหยื่ออีกนี่เขาเปิดใจในรายการ เพราะไม่รู้ว่า เขาไปทำแบบนี้กับใครบ้างเขาที่ว่านี่ก็คืออดีตพระกาโตะนะคะ หลังๆมาเนี่ยเขามาอธิบายว่าต้องรักษาระยะห่างเวลาโกรธจะท้าให้ไปฟ้องหมอปลาเลยตอนนี้เหนื่อยแล้วที่ต้องมานั่งแก้ข่าวฝั่งของคุณตองเปิดใจ ทีนี้ระหว่างนั้นเนี่ยฝั่งของอดีตพระกาโตะก็เลยโฟนอินมากลางรายการค่ะพูดคุยกับพิธีกรเลยนะ แล้วก็บอกว่ามีความจริงอยากจะพูดยอมรับว่าพาไปเขื่อน แล้วก็ยังอ้างว่าไหนๆก็ไหนๆละผู้หญิงยั่วยวนเราตั้งแต่รอบแรกก็โดนบังคับในการขู่เอาเงินตลอดเพื่อที่จะไปในรอบต่อไป บอกว่าฉันมีหนี้ ถูกแบล็กเมย์ตั้งใจว่าจะสึกไว้นานแล้วว่าจะสึกปลายปีนี้เพราะวัดยังไม่เสร็จ คืออดีตพระกาโตะเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะสึกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะสึกปลายปีนี้ ทีนี้พอรู้ว่าพลาดเผลอใจไปแต่สังคมหลายคนก็เข้าใจอยากออกสื่อ ผู้หญิงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายพอโอนปั๊บนึกว่าจบไม่จบ อยากบอกสังคมนะว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของอดีตพระกาโตะเอง และสึกมาเนี่ยมีเงินมา สี่พัน บาทเท่านั้น เขาบอกแบบนี้นะคะไม่ร้องครับแต่แค้น ผมยอมรับพลาดจริงๆผมเป็นวัยรุ่นและเริ่มรู้สึกว่าโดนแบล็กเมย์เพราะว่าเขาพยายามมาหาตลอดผมไม่ได้หลงรัก แต่คึกคะนองโอนไปนึกว่าจบแต่ไม่จบแล้วเขาก็บอกว่าจะไปทำงานขอเงินซื้อโน้ตบุ๊กแล้วหลังจากนั้นก็ขอของกำนันทองบ้างแหวนบ้างผมก็ไม่ให้เพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ ผมไม่ได้โดนจับสึกชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะเขาบอกเขาไม่ได้โดนจับสึกแต่ผมบอกหลวงพ่อเองผู้หญิงบอก สามแสน จบก็ไม่จบกับหลวงพ่อผมมีปรึกษาท่านก็ให้คำแนะนำว่าให้หาทางออกอย่างสันติผมเองก็อยากให้วัดสร้างเสร็จก่อน ส่วนกรณีพระย้อยอดีตพระกาโตะบอกว่าไม่รู้จักเลยก่อนหน้านี้ก็มีผู้หวังดีมาบอกว่าระวังตัวไว้นะมีคนจ้องจะเล่นงานอยู่ผมไม่มีคำพูดอะไรอยู่แล้วเพราะผมไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกับท่านพระย้อยมาก่อนและผมก็อยากออกมาพูดกับสังคมว่าเรื่องจริงเป็นแบบนี้ไม่กลับไปคบไม่มีแผนส่วนเรื่องแย่งแฟนเขาผมก็ไม่เคยถ้ามีไปเอา clip มายืนยันได้เลยรายอื่นไม่มีผมพลาดรายนี้รายเดียว ทีนี้พอ อดีตพระกาโตะพูดจบนะคะฝั่งของผู้หญิงเนี่ยคุณตองก็บอกว่าไม่ได้แบล็กเมย์เป็นการคบกันของคนสองคนมันเกินเลยไปถึงสามีภรรยาแล้ว มีอะไรควรจะพูดกันตรงๆและไม่ได้ข่มขู่กาโตะ กาโตะยังตอบต่ออีกว่าไม่มีความรักกันยืนยันจะไม่ไปต่อกับผู้หญิงคนนี้ขอโทษสังคมขอยอมรับผิดการโทรมาครั้งนี้แค่จะมาชี้แจงว่าตัวเองโดนอะไรบ้าง ส่วนเงินที่ฝั่งของฝ่ายหญิงอะรับไปสามแสน ฝั่งของคุณตองบอกว่าใช้ไปแล้วค่ะ กาโตะจึงบอกว่าถ้าคิดอยากคืนเงินให้เอาไปทำบุญที่วัดเพราะวัดกำลังสร้างและไม่คิดจะกลับไปบวชและถ้าสังคมยังเมตตาต่อตนเองอยู่บ้างจากการตัดสินใจที่ยังเด็กไปจะนำความสามารถของตนเองไปใช้ประโยชน์สร้างรอยยิ้มให้สังคม เช่นอาจจะไปทำ clip หรือว่าขายของออนไลน์ต่อไปนั่นเองนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ล่าสุดเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดจากรายการดังช่วงเที่ยงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะทางเจ้าคณะจังหวัด จากกระแสข่าวนี้นะคะเมื่อวานนี้นะคะเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็บอกว่ากรณีที่มีการเสพเมถุนเนี่ย ถือว่าต้องอาบัติหนักสุดในทางพระธรรมวินัยก็คือต้องปาราชิกไปในทันทีไม่ต้องทำพิธีสึก แล้วก็จะกลับมาบวชเป็นพระอีกไม่ได้ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งพระที่ถูกกล่าวหาเนี่ยย่อมรู้ตัวเองว่าทำผิดจริงหรือไม่ค่ะ แต่หากพระที่ถูกกล่าวหาไม่ยอมรับหรือว่าปฏิเสธเนี่ยทางคณะสงฆ์จะต้องแต่งตั้ง คณะกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริง และในส่วนที่ยังไม่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการหากสึกจากความเป็นพระก็สามารถกลับมาบวชใหม่ได้แต่ถ้ามีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็สอบสวนสรุปผลหรือว่าคณะกรรมการมีมติว่าผิดก็จะขาดจากความเป็นพระไปในทันทีค่ะ โดยผลการสอบสวนก็เป็นเหมือนคำพิพากษานะคะแม้จะชิงสึกออกไปก่อนและบวชใหม่ในระหว่างการสอบสวนแต่ว่าถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ข่าวเรื่องนี้ข่าวพระนักเทศกระทำความผิดจริงก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระไปในทันทีแล้วก็คือไม่สามารถที่จะกลับมาบวชใหม่ ได้อีกตลอดชีวิตแล้วนะคะอันนี้เนี่ยคือท่านพูดหลังจากที่ ขออภัยค่ะก่อนที่อดีตพระกาโตะจะยอมรับในวันนี้นะคะอันนี้ท่านพูดเมื่อวานนี้แต่ทีนี้ถ้ามีการยอมรับในวันนี้เดี๋ยวต้องคงติดตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ
ดูclip จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ